กลับมาช่วงนี้ครับดูแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่สำคัญภายในอุทยานธรณีโลกสตูลกันต่อเลยนะฮะเบรกที่แล้วเนี่ย
ครับ
ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับภูมิประเทศแบบคาร์สให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจแล้วนะฮะในเบื้องต้นเนี่ยซึ่งภูมิประเทศแบบคาร์สในพื้นที่อุทยานธรณีโลกสตูลเนี่ยทำให้เกิดถ้ำสวยงามเยอะแยะมากมายเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูที่อำเภอมะนังที่สตูลเนี่ยแหละฮะ
อืม
ถ้ำที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากและสวยงามมากคือถ้ำภูผาเพชร ถ้ำแห่งนี้เนี่ยนะครับเป็นถ้ำหินปูนขนาดใหญ่ที่มีประติมากรรมถ้ำที่สวยงามมากๆเลยนะฮะไปติดตามได้จากสารคดีท่องเที่ยวเชิงธรณีอุทยานธรณีโลกสตูลกันต่อเลยครับ
ถ้ำภูผาเพชรเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ตั้งอยู่ในตำบลปามพัฒนา อำเภอมะนัง อุทยานธรณีโลกสตูล เป็นถ้ำหินปูนสีเทาขาวขนาดใหญ่ เนื้อที่ภายในถ้ำกว่า ห้าสิบ ไร่ ภายในถ้ำประกอบด้วยโถงถ้ำน้อยใหญ่ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ห้อง นอกจากนี้ผนังถ้ำบางบริเวณยังพบซากดึกดำบรรพ์ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ว่าหินปูนบริเวณถ้ำภูผาเพชรนี้มีอายุอยู่ในช่วงยุคออโดวิเชียน หรือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปีมาแล้ว ภายในถ้ำยังพบแร่แคนไซต์หรือตะกอนที่เกิดจากสารประเภทคาร์บอเนต ได้แก่หินงอกหินย้อย เสาหิน ไข่มุกถ้ำ นอกจากนี้ยังพบหลักฐานที่แสดงถึงวิวัฒนาการของถ้ำ โดยบริเวณที่เป็นไฮไลท์คือห้องม่านเพชร มีหินน้ำไหลที่มีประกายเหมือนเกล็ดเพชรระยิบระยับแวววาว เมื่อกระทบกับแสงไฟยิ่งสวยงามวิจิตรตระการตา ถ้ำภูผาเพชรมีเพดานสูงโปร่ง ถ้าเดินลึกเข้าไปได้ในสุดจะพบโพรงหนึ่งแห่ง มีแสงธรรมชาติสาดส่องกระทบกับหินที่มีสีเขียว ทำให้ลานกลางห้องเป็นสีมรกตสวยงาม นอกจากนี้ยังมีการค้นพบหลักฐานทางโบราณคดี อาทิโครงกระดูกมนุษย์ และเศษภาชนะเครื่องปั้นดินเผา บ่งบอกถึงการเคยเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ เส้นทางเดินภายในถ้ำสะดวกสบายและมีอากาศถ่ายเทดี บางบริเวณยังมีน้ำหยดซึ่งก่อให้เกิดหินงอกหินย้อยได้ตลอดทั้งปี และยังสามารถเลือกซื้อสินค้าของฝากจากชุมชนและสมุนไพรมะนิกลับไปเป็นของฝากได้อีกด้วย
โอ้โห
นี่ไง
สวยงามมาก
สวยไหมเขาถึงชื่อว่าถ้ำภูผาเพชรไง
โอ้ ครับเออ
เดี๋ยวเบรกหน้ามีให้ดูต่อนะฮะอันนี้เที่ยวถ้ำใช่ไหมฮะเดี๋ยวเบรกหน้าเที่ยวป่ากันบ้าง
นะฮะ ครับ อืมนะครับ
อุดมสมบูรณ์มากๆเลย
ครับ